ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับทางด้านของประธานเอ็มบัปเป้ครับไม่เข้าใจแฟนบอลของฝรั่งเศสครับที่ไม่เคารพเมสซี่อย่างเท่าที่ควรนะครับทางด้านของเคลียนเอ็มบัปเป้นะครับสตาร์ของเปเชเองบอกว่าลิโอเนลเมสซี่เนี่ยไม่ได้รับความเคารพจากแฟนบอลในฝรั่งเศสเหมือนอย่างเท่าที่ควรได้หลังมาค้าแข้งในลีกเอิงอยู่สองฤดูกาลนะครับ เมสซี่ย้ายมาอยู่กับเปเชเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงแม้ว่าจะผ่านการคว้าแชมป์ลีกกับทีมสองครั้งเลยแต่เขาปรับตัวเข้ากับชีวิตที่เปเชไม่ได้นะครับ ดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีอย่างเมสซี่โดนแฟนบอลของทีมโห่ใส่หลังเปเชตกรอบจาก ยู ซี แอล ทั้งสองฤดูกาลที่ผ่านมาสุดท้ายเมสซี่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่กับเปเชออกไปนะครับและกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แล้วเพื่อนร่วมทีมแบบเอ็มบัปเป้ก็คิดว่าเขาสมควรได้รับความเคารพจากแฟนบอลในฝรั่งเศสมากกว่านี้ครับมาฟังสิ่งที่เอ็มบัปเป้ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างกาเซสตาเดโลสปอร์ตหน่อยพูดถึงเลโอเนลเมสซี่เขาบอกว่าเออเรากำลังพูดถึงนักเตะที่อาจจะดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเลยก็ว่าได้ไม่มีทางเป็นข่าวดีหรอกเมื่อมีนักเตะแบบเมสซี่ย้ายออกจากทีมไป ส่วนตัวผมแล้วผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมหลายๆคนถึงโล่งใจที่เขาย้ายออกไป เรากำลังพูดถึงเมสซี่นะเขาควรได้รับความเคารพแต่กลายเป็นว่าเขาไม่ได้รับความเคารพแบบที่ควรจะได้จากในฝรั่งเศสน่าเสียดายนะแต่มันก็เป็นไปแล้วจะมีการหานักเตะมาแทนที่เมสซี่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ อันนี้คือสิ่งที่เอ็มบัปเป้ได้พูดถึงเลโอเนลเมสซี่บอกว่าเสียดายนะที่เลโอเนลเมสซี่ย้ายออกจากเปเชไปนะครับ ถือว่าไม่ได้รับความเคารพจากแฟนบอลของเปเชเลยบางส่วนนะครับที่ไปโห่ใส่เขา เขาเป็นนักเตะที่โอ้โหผ่านอะไรมามากมายนะต้องมาเจออะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรจริงๆนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่แล้วสำหรับเลโอเนลเมสซี่แยกทางกับเปเชโดยมีข้อกังขาหลายๆอย่างนะครับที่ไหลเข้ามานะครับขอบคุณครับที่รับฟัง